ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับกับคนที่เข้ามาใหม่รบกวนฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับเผื่อมีรถคันไหนที่โดนใจ วันนี้นะครับผมขอมารีวิวกระบะ สี่ประตูคันนี้อีกทีนะครับกับ Ford Ranger นะครับ Wildtrak นะครับผม Highlander สองจุดสอง นะครับผมดีเซลเทอร์โบคันนี้นะครับปี สองพันสิบหก นะครับผมนะวันนี้ผมจะมาอธิบายรีวิวแบบละเอียดยิบนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวเลยนะครับจากป้ายแดงนะครับผม นะครับเป็นตัว Wildtrak นะครับจะมีอ่ามีคิ้วหลังคาข้างบนมาให้นะครับผมแล้วก็จะมี roll bar ให้ครบเลยนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกครบนะฮะ แล้วนะครับชุดแต่งของเขาก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเห็นเป็น สองจุดสอง นะครับ หกออโต้นะครับแล้วก็ใต้ใต้นี้นะครับผมเห็นออปชั่นตรงนี้ผมชอบมากเลยนะครับใต้นี้เห็นไหมครับจะมีไฟส่องยามค่ำคืนนะครับ เวลาเรากดรีโมทจะเห็นรถของเราแล้วก็จะเห็นแบบการเปิดประตูนะครับผมนะครับแล้วก็ บันไดข้างนะครับเรียกว่าที่บันไดข้างก่อนเลยนะครับมาแบบนี้เห็นไหมครับสติกเกอร์ Wildtrak ยังอยู่ ส่วนล้อนะครับจะเป็นนะครับผมอัลลอยแบบลายหยดน้ำขอบสิบหกนิ้วนะครับพร้อม ตีตามมาว่า สี่คูณสี่ แต่คันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้ขับสองนะอ่าเพื่อนๆ รัดด้วยยางฮันคุกนะครับผม จะบอกว่ามันขับนิ่มมากเหมือนขับรถเก๋งเลยครับเพื่อนๆมันไม่ได้เป็น feel ขับรถกระบะเลยนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆเขาจะมีสติกเกอร์แต่งมาให้นะครับติดสติกเกอร์แต่งมาให้ตรงนี้จะเป็นคำว่า Wildtrak นะ บอกไว้ก่อนเลยตรงนี้จะเป็นคำว่า Wildtrak นะครับ ตรงนี้นะครับ Wildtrak นะครับผมให้ดูรอบคันกันเลยนะครับผม สีสันเต็มนะครับ สีสันเต็ม เครื่องดีนะครับ เกียร์ดีช่วงล่างดีแถมที่สำคัญนะ รับประกันหลังการขายให้นะครับเพื่อนๆคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะผมบอกไว้ก่อนฟรีดาวน์ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ กล้องถอยหลังชัดนะครับนี่เลยกล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ นี่คือกล้องถอยหลังแล้วนะครับ เวลาเราเปิดกระบะมานะครับปุ๊บอย่างนี้นะครับ จะมีโช้คให้นะครับ เห็นไหมครับมันจะสไลด์ลงมานิ่มมากนะครับผมจะสไลด์ลงมานิ่มมากจะลักษณะนี้เดี๋ยวผมให้ดูอีกที นะครับอันนี้ปิดขึ้นไปนะครับเวลาเราปล่อยลงมานะครับปุ๊บเห็นไหมครับ สไลด์แบบนิ่มแล้วฟืดลงมาแบบช้าๆแบบนี้เลย มีแม็กไรเนอร์นะครับลอนกระบะสวยๆนะครับรถ body เดิมนะครับผมบอกแบบ <coughs> มือเดียวนะ แบบที่บอกมือเดียวเลยนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ เพียบเลย นะครับผมมีเซ็นเซอร์มาให้ แล้วเห็นไหมครับบาร์หลัง นะครับผม มีบาร์หลังมาให้นะครับชุดแต่งมาแบบนี้เลยนะครับไม่ได้แต่งเติมเพิ่มแค่มีสติกเกอร์ แม็กใหม่แค่นั้นเองนะครับผม นะครับ แล้วก็บันไดข้างแบบที่บอก ก็อ่า กาดข้างบนนะครับ นะครับกันศาสตร์นี้นะครับผมแล้วก็คิ้วด้านบนนี้นะครับผมเป็นของแต่งหมดเลยแล้วก็แบบที่บอกไฟเลี้ยวที่กระจกครบนะครับแล้วก็นี่ครับไฟส่องตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ออปชั่นมาให้ดีมากเลยครับ รับภาษีนะครับคันนี้ สองห้าหกเก้าเรียบร้อยแล้วครับ ตีตามให้เรียบร้อยนะครับกระจกของ Ford เลยนะครับชัดเจน Ford นะครับผม รหัสนะครับตรงนี้นะครับเลขนะครับชาร์จ เดิมนะครับผมบอกให้เลยเดิมเพิ่มเติมคือ ออปชั่นดีมากเดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะครับแล้วก็ มันเหมือนขับรถรถเก๋งอะ <coughs> ผมว่านะไม่ค่อยออกแนวกระบะจ๋านะครับมันนุ่ม นุ่มนวลกว่า ส่วนภายในนะครับที่ได้มานะครับก็จะเป็น อันนี้เพิ่มเติมนะครับเบาะหนังแดงนะครับผมแบบนี้เลย นะครับลูกค้าเพิ่มเติมนะครับเจ้าของรถเก่าเพิ่มเติม พรมกระดุมมาให้นะครับ พรมกระดุมนะครับผมแล้วก็ กุญแจรีโมทนะครับ สองดอกครบจากป้ายแดงนะครับผม Wildtrak นะครับตัวนี้อ่ากันลายนะครับ Wildtrak ครบ พวกนี้ซอกพวกนี้ก็เดิมหมดนะครับเดิมๆเลยนะครับเดิมเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างในอีกที พอเข้ามาภายในแล้วนะครับหน้าจอก็จะเป็นแบบทัชสกรีน เกียร์อัตโนมัติชัดเจนนะครับ ภายในก็จะเป็นช่องเสียบนะครับพวก ยู เอส บี นะครับผม นะครับแล้วก็ อ่า ซี ดี นะครับ ซี ดี ลองให้ดูเลย ดีหรือไม่ดี เดี๋ยวผมทำคลิปแบบละเอียดละเอียดรีวิวแบบละเอียดละเอียดอ่ะใส่ลงไป ใช้งานได้นะเพื่อนๆอ่ะ ครับผมแล้วก็หน้าจอนี่ครับ จะบ่งบอกเลยว่าตอนนี้คุณเปิดแอร์ได้ไหมลองลองเพิ่มเติมแอร์นิดนึงนะครับแรงไหม นี่ครับทำงานนะครับต๊อกต๊อกเลยนะครับ ออปชั่นดีมากอะผมบอกให้ ออปชั่นดีอืม ออปชั่นดีจริงนะครับแอร์แรงมากเพื่อนๆ ผมขออนุญาตเบาแอร์ก่อนนะเบาจากด้านล่างก็ได้ไหมได้เหมือนกันเลยครับหน้าจอจะเห็นนะครับเราลดแอร์ แล้วนะครับเพื่อนๆดูอันนี้อ่า ตรงนี้นะครับผมผมจะบอกว่า ฟังก์ชันครับที่ให้มาให้ตรงพวงมาลัยนะครับบนนี้นะครับ อ่ะดังไหม ขึ้นไหมครับนี่ครับ ลองให้ชัดไปเลยครับ แล้วผมจะเบาเสียงนะครับจะลงไหมครับ เบาให้แล้วนะครับเห็นไหมครับ เพลงก็เพราะนะครับ และหน้าจอนะครับแสดงผลแบบชัดเจนมากเลยนะครับตัวนี้เราอยู่ใน ตัว P จอดสนิทนะครับผมแล้วก็อ่านี่ครับน้ำมันก็เตือนแล้วนะครับ รถนะครับไมล์เดิมไมล์แท้สองแสนสองนะครับชัดเจนนะ นะครับชัดเจนเลยนะครับสองแสนสองหมื่นนะครับผม แปดพันกว่ากิโลรอบต่อไปนะครับ การไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ สองแสนสามหมื่นนะครับผม อีกหลายกิโลเลยครับเพื่อนๆและที่สำคัญที่สุดเรารับประกันหลังการขายให้นะครับผมออปชั่นมาดีมากนะครับผมเห็นไหมครับมี set cruise นะครับ เห็นไหมครับมีเซตให้เลยครับผม มีเซตให้นะครับผม แล้วส่วนภายในกว้างๆแบบนี้เลย เบาะหนังก็จะเป็นแบบทำแบบแดงมาแบบนี้เลยนะครับมีคำว่า Wildtrak อยู่นะครับ ด้านหลังก็กว้างนะครับนั่งสบายพร้อมเท้าแขนกลางตรงนี้นะครับ เพียงแค่เราไม่ได้ดึงลงมาแค่นั้นเองนะครับผม ไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องอีกที ซีดีใช้ได้นะครับกล้องถอยหลังครับขออนุญาตลองกล้องให้เลย ชัดเจนนะครับผมกล้องกล้องถอยหลังชัดนะครับ แอร์แรงมากเลยนะครับผม อ่ะผมขออนุญาตเบาแอร์ก่อนแล้วกัน นี่ผมทำคลิปแบบแดดร้อนอากาศร้อนๆเลย ดูหน้าจอชัดมากอ่ะเดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันดีกว่า ออปชั่นดีมากนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับทำให้ดีมากเลย เหมือนรถเก๋งเลยครับไม่แตกต่างเลยส่วนด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นโช้คมาให้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับขออนุญาต ปึ๊บ ทำคลิปคนเดียวช้านิดนะครับเห็นไหมครับมีโช้คมาให้เลยนะครับผม อ่าชัดเจนไหมครับดันขึ้นไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องลำบากยุ่งยากใช้ไม้ค้ำนะครับนี่ครับมันเป็นโช้คมาให้แบบนี้เลย น้ำน้ำยาหล่อเย็นใสกิ๊บนะครับ แล้วดูครับพวกนี้นะครับ พวกน็อตนี่เดิมนะครับผม แล้วเครื่องครับเดินนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับแอร์ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับผม แบตใหม่นะครับแบตยังใหม่อยู่เลยนะครับ พวกนี้เดิมนะครับ ให้ดูหน้าตรงบ้างนะครับผม กับคันนี้นะครับ กระบะสี่ประตูคันนี้เกียร์ออโต้นะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทฟรีดาวน์นะครับเพื่อนๆเครดิตดีฟรีดาวน์เลย ฟรีดาวน์ไปให้และใครที่หากระบะนะครับสี่ประตูออโต้นะครับผม สภาพดีมือเดียวนะครับ พร้อมรับประกันนะครับ หลังการขายนะครับชัดเจนพร้อมรับประกันหลังการขายให้นะครับ ครับดีมากผมบอกแบบนี้เลยนะครับใครที่หาอยู่นะครับผม ลองเข้ามาดูตัวรถจริงลองมา test ดูจริงได้นะครับก่อนตัดสินใจนะครับเพราะเรามี warranty หลังการขายให้นะครับโทรนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ยู ที บี พี นะครับผมพร้อม warranty หลังการขายนะครับใครที่สนใจนะครับ ลองเข้ามาดูตัวจริงลองมาขับดูนะครับผมว่าขับดีจริงแบบที่ผมบอกไปนะครับ ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทโทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ยู ที บี พี สองจุดสอง ดีเซลเทอร์โบคันนี้ขับดีครับช่วงล่างดี สวัสดีครับ